ในสถานการณ์โควิด สิ่งที่อยากจะฝาก นะ ลูกหลานยายเข้าวัดมาขนาดนี้ สร้างบุญกันมาอย่างนี้สร้างวัดที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศก็สร้างกันมาแล้ว สร้างเจดีย์ที่มีพระพุทธรูปต้องเป็นล้านก็สร้างกันมาแล้ว วิหารคด4 กิโลนั่นน่ะ4 ด้านวิหารคดเราด้านละกิโล ไม่มีวัดไหนก็สร้างแต่เราก็ช่วยกันสร้างกันมา สร้างบุญกันมาขนาดนี้แล้วเพราะฉะนั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่าให้มีเชื้อในการต่อสู้ไปข้างหน้าอย่าให้มีเชื้อบาปอะไรติดตัวกันไป ให้มีแต่บุญล้วนๆเถอะ อยากจะเห็นอย่างนั้นเพราะเราสร้างวัดมาด้วยกันเหนื่อยยากมาด้วยกัน ถึงคราว โดนเลิ้งโดนล้อมาช่วยกันมาอย่างนี้แหละ สวดมนต์ธรรมสวดธรรมจักรครั้งนั้นจำไม่ได้กี่พันจบ กี่พันล้าน
3 ล้านกับ40 ล้านจบครับ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละก็ฝากเอาไว้ก็ช่วยกันมาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องประคองกันต่อไป